สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลองด่านคาทอย .com ครับผม วันนี้เราจะรีวิวรถจิ๊ป วิสลี่ตัว รุ่น คลาสสิกนะครับ จะเป็นทรงแนวจิ๊ปโบราณหน่อยนะครับ ตัวนี้ 2 มอเตอร์ นะฮะ2แบตนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ มือถือบังคับได้ด้วยนะครับผมทั้ง Android และ iOS เลยนะครับผม จะมีไฟหน้านะครับ ตามวิดีโอเลย ขับเองก็ได้รีโมทมีให้ครบนะครับ ทุกคันต้องมีรีโมทนะครับผม ขับเองก็ได้ อันนี้สตาร์ทรถ อันนี้เป็นสวิตช์เกียร์ นี่สีแดงเป็นสวิตช์เกียร์ อันนี้เป็นสวิตช์โยก มีระบบโยกนะครับ กดอีกทีหยุดโยกนะฮะที่พวงมาลัย ก็แต่เพลงปกติ แล้วก็เล่น USB AUX ทั่วๆไปเลย มีเพลงในตัวอยู่แล้วนะครับ ประตูเปิดได้นะครับ ปิดได้ ล้อหลังสแปร์ใช้ได้จริงนะครับผม ถ้าล้ออื่นๆเสียสามารถเอาตัวนี้มาใส่ได้นะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพง ตัวนี้ราคา 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะมีสีครีม สีแดง และสีเขียวนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับ